Thứ I'm a superhero. Giải cứu thế giới thoát ra những kẻ thù đang ta. Hãy mau cùng tôi, we are superhero. Ngoài kia bao nhiêu giông bão vẫn đang chờ mong anh hùng.
แล้วครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกราบสวัสดีชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม CHAMP cvz TV แล้วครับวันนี้เราไปอยู่เกม Terraria 1.4 Mobile JSN นะ วันนี้ก็จะมาสู้บอส คิงสลามใช่ไหมนะ เป็นบอสที่ผมไม่ได้เรียกมานะ แต่เสือกมาคนเดียวนะ ตอนนี้ก็ได้ลูกสมุนมาละหนึ่งตัว ก็คือไอ้สลามน้อยเองท่านผู้ชมนะ สลามน้อยคอยใจนะ มีลูกน้องให้ช่วยแล้วกู โอ้โห โอ้ยเฮียเฮียเฮียโอ้โห รัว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  รัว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  ผมก็จะเงียบไปบางช่วงชมนะ เพราะอะไรตั้งใจอะตั้งใจครับ ตั้งใจ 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 โอ้โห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  พุ่งแดดรัวๆชมนะ ถอดมงกุฎแล้วมึงถอดมงกุฎแล้ว ไม่เป็นไรมีแบบแดดแล้วก็พุ่งแดดพุ่งบินน้ำชมนะ โอ้โห สเต็ปจุกอย่างดี นี่อย่างนี้ไง โอเค เราต้องฆ่าได้นะวันนี้ ชิวๆสบายๆนะ กินสลามอ่ะ ก็ชิวไง ของก็ฟูเกือบหัวละตอนเนี้ย สู้บอสได้ละ เดส โอเคก็จะตายละก็จะตายละก็จะตายละ โอ้ เอาเลยรัวๆรัวๆนี่ตายละ สุดยอด เหลือลูกน้องเหลือสมุนมันเหลือสมุนมันเหลือสมุนตีไม่เข้าเลยดีตีไม่เข้าเลยดีโหดเกิน โอเค เราได้ฆ่ามันเป็นที่เรียบร้อยละ เราก็ได้ถุงมานะ เดี๋ยวค่อยเก็บนะ เป็นถุงบอสท่านผู้ชม เขาผมเรียกเอเปิดไงก็ถุงบอส โอเค เก็บ เทปเซนแบ็กหรือเปล่า จำไม่ผิดท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็ฆ่าบอสได้หนึ่งตัวละ เดี๋ยวเราจะไปฆ่าบอสอีกตัวนะ part นี้ฆ่าบอสรัวๆท่านผู้ชมนะ ก็คือจะตัดเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากเลยนะ แป๊บนะแป๊บ โอเค เรามาเปิดถุงดีกว่านะ ว้าว ได้ที่ขี่มาด้วยคุณผู้ชมนะ นี่ครับ สามารถโดดดึงๆอย่างนี้ได้นะ โคตรดีเลย นี่แน่โอ้โห damage แรง ก็คือเหมาะกับการกระโดดท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราลองกระโดดที่สูงๆลงมาดิ โอเค โอ้โห ยังมี damage อยู่โอ้โหโอเคโอเคโอเคจะจำไว้ นึกก็ไม่มี damage ถ้าไม่มี damage โคตรดีท่านผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวจะไปฆ่าบอส ลูกตาต่อนะ คือบอสลูกตานี่ผมฆ่าไปแล้วแหละแต่ผมจะฆ่าอีกรอบนะ ฆ่าให้ท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละนะว่ามันเป็นยังไงลักษณะในการแบบ หมวกสุดท้ายของมันอ่ะมันจะโหดมากท่านผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันนะ มาสู้บอสอีกตัวดีกว่าท่านผู้ชมมาผมจะไปสู้บอสลูกตาอีกนะ มาสู้รอบสองนี่แหละ เชิญยังโอเคเตรียมพร้อมหมดละ มาเลย เดี๋ยว สู้อีกรอบท่านผู้ชมท่านผู้ชมไม่ได้เห็นผมสู้เนาะ โอเคมาสู้รอบสู้อีกรอบ รอบนี้ชนะหรือเปล่ารอบแรกผมสู้ไปแพ้ท่านผู้ชมนะ รอบสองสู้ชนะ ไอ้รอบ สามละสู้อ่ะ ตุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โหนะโหนะโหนะ ยิงรัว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  รักษาระยะห่างไว้ผู้ชมนะ เพราะบอสตัวนี้มันเขาไม่ธรรมดา ลบจุกจุกจุก โอเค โกรธมันโกรธละเดี๋ยวดู skill ผู้ชมโคตรโหดไอตัวเฮียเนี่ย ไอตัวเฮียเนี่ยมันโหดมากเลย ต้องมือไวนะผู้ชมต้องมือไวบวยอะไร โอเค ตั้งใจตั้งใจ ตั้งใจ นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอเค โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่ะ คือลองต้องแบบจะได้ยังไงวะ ใช้ skill ใช้แส้มันเลย แทรกมาดีหน่อยผู้ชมตีไกลไง แต่มันเป็นสายของสาย summon เนาะ แต่ผมไม่ได้สาย summon ไงแต่ผมอยากเล่น อึด ได้ โหดโหดโหด โอเคมึงพุ่งไปพุ่งมาหมูก็ตายนี่ไงท่านผู้ชม ชิวๆสบายๆเพราะพอเราสู้มาแล้วไง ฮ่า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  ชิวๆผู้ชมโอเคบอสต่อไปเป็นบอสสมองอะนะ จัดไปพี่น้องโอเคท่านผู้ชม เรามาต่อเลยนะเมื่อกี้เราฆ่าบอสลูกตาไปแล้วใช่เปล่า ตอนนี้ผมก็จะฆ่าบอสสมองอะนะ เอาให้จบใน part เดียวเลยนะ โอเค สิ่งที่เราต้องเชิญบอสสมองก็คือเราต้องระเบิดหัวใจมันผู้ชมนะ เดี๋ยวรอไอ้หนอนนี่มาก่อน ไอ้หนอนโสโครกมานี่ นี่เนี่ย นี่ชมเราต้องระเบิดหัวใจมันนะเดี๋ยวครับระเบิด sticky bomb เราต้องระเบิดหัวใจมัน เดี๋ยวค่อยกินยานะ เราต้องกินยาเนาะถึงเราจะสู้บอสได้นะ ผมทุบไปหนึ่งหัวใจแล้วผู้ชมนะแต่เหลืออีกหัวใจหนึ่งเอ้ยเหลืออีกสองหัวใจ ที่ผมต้องทุบ เดี๋ยวรอไอ้หนอนมันใส่ไอ้เหี้ยหนอน รีบขูดแล้วรีบขึ้นไปแล้วนะผู้ชมนะ โอเค หัวใจ ทำไมวะ โอเคมาแล้ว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  โอ้โห โห ตื่นเต้นผู้ชม อย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มัน โอ้โห โคตรตื่นเต้นผู้ชม เพราะบอสนี่ผมไม่เคยสู้ไง มันตายให้กูหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โอเคตายไปแล้ว 2-3 ตัวครับทุกนะ โคตรเฮี้ยเลย โอ้อย่าโดน damage มากอย่าโดน damage มาก ถึงมัน ต้องฆ่าลูกสมุนนะหมดชมถึงมันจะเปิดสมองอะนะ ใครว่าบอสนี่ชิวกูจะตบหัวทิ่มเลย บอสนี่ไม่ชิวคุณผู้ชมนะ ถึงมันจะเออเลอะๆอย่างเงี้ยนะแต่มันไม่ชิวนะเดี๋ยวมันก็โกรธคุณผู้ชมนะ คือตอนนี้มันใกล้จะโกรธละ เราต้องฆ่าลูกน้องให้หมด อุ้ย มาละมาละเปิดละเปิดละ เดี๋ยว skill มันผู้ชมเดี๋ยว skill มันก็มา skill มันเป็นการแยกหัวเขาเรียกว่า อะไรนะเขาเรียกว่าภาพลวงตานี่ไงนี่ไงไงมานะมานะภาพลวงตาภาพลวงตา โอ้ โอ้รอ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 อ๋อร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 ออ๋อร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 อภาพลวงตาภาพลวงตาโอ้โหโห ภาพลวงตาภาพลวงตาเริ่มชัดขึ้นแล้วชัดแล้ว เดี๋ยวเริ่มชัดขึ้นแล้ว โอ้โห ต้องเราหลบใช่ไหม ไอ้ monster พวกนี้ ผมจำได้ว่ะภาพจะชัดคุณผู้ชม นี่คิดว่าข้าจำไม่ได้เหรอโอ้โหนั่นไงเริ่มละเริ่มละเริ่มสับสนละเริ่มสับสนละโอเคสับสนแค่ไหนกูก็สู้ได้คุณผู้ชมนะโอ้โห ได้เป็นได้ยังไงอ่ะเป็นไปได้ยังไงสู้ได้ยังไงอ่ะ ชิวๆสบายๆเอาอีกรอบแล้วเปล่าคุณผู้ชม อีกรอบก็ดีนะอีกรอบก็ดีนะ เอาอีกรอบดีกว่า โอเคหัวใจนะผมทุบไปละ ก็ทุบเอาให้อุกกาบาตตกนะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้อุกกาบาตตกไปไหนไม่รู้ละ คือการทุบหัวใจหนึ่งครั้งเนี่ยไปทำให้อุกกาบาตตกหนึ่งครั้งนะคุณผู้ชมนะ ไม่ได้โอตก มันจะตกตรงไหนไม่รู้นะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคเราขอฆ่าอีกตัวหนึ่งนะ ขอฆ่าอีกตัวอีกอันนี้ก็ไปมาไปมา เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อลูกโป่ง ลูกโป่ง น่าจะเป็นอะไรนะที่มันกระโดดอ่ะ ขอฆ่าอีกตัวนะผู้ชมนะ สนุกดีสนุกดี ไปชิวละไปชิวละ ตายซะมึงตายซะมึง โอเค กลับบ้าน สู้บอสมันดีจริงคุณผู้ชมโคตรแจ๋วเลยฮ่าฮ่าฮ่า สิ่งของที่เราได้มาคือนี่คือเป็นชิ้นส่วนเนื้อนะเอาไว้คราฟชุดเกาะคิมสันนะโอ้โห มาเปิดถุง สิ่งที่ได้ในถุงก็คือแร่แล้วก็นี่นะผมได้แร่แล้วก็ได้นี่นะ มันอ่านว่าอะไรสักอย่างผมนะแต่มันผมรู้ความสามารถมันก็คือถ้าเราใส่ไปแล้ว monster ตีเราอ่ะ มันจะเกิดภาพลวงตาไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ อะไรวะ เดี๋ยว นี่นะ ผมทดสอบ เดี๋ยวเรา monster ต้องตีเราก่อนนะผู้ชมนะ ก็คือถ้าเราอยู่ในโหมดภาพลวงตา คือ monster อยู่ในโหมดภาพลวงตาไง มันไม่สามารถตีเราได้แป๊บเดียวจำไง นี่ไง เอาเนี่ยมันจะอยู่ในโหมดภาพลวงตาใช่ไหมนะ มันจะขึ้นสถานะหัวสมองเมื่อกี้เดี๋ยวหาตัวอีกตัว นี่ไงนี่ไง เป็นโหมดภาพลวงตานะ นี่ไง monster จะติดสถานะอย่างนี้แหละแต่เป็นบางครั้งนะอยู่ในโหมดภาพลวงตา มันก็ไม่บ่อยคุณผู้ชมนะแต่เป็นบางครั้งอ่ะ บางครั้งจริงๆอ่ะอยู่ในโหมดภาพลวงตา อย่างนั้นแหละนะอธิบายเข้าใจหรือเปล่าถ้าไม่เข้าใจก็ ไม่รู้จะว่ายังไงล่ะ มา ขาชุดก่อนในการผู้ชมนะ ก่อนที่จะปิดคลิปนะ นี่ crimson ไม่ใช่ผมเราขอเรียกว่า crimson bar แล้วกันนะเป็นแร่ crimson นะเนาะ โอ้โหได้มา100 กว่าบาร์นะ เปิดครับ ครับแป๊บไหนว่าแร่ โอ้ยนี่ไงเจอละ อันนี้เป็นชุดเกราะสายเวฟชมนะหรือสายอะไรไม่รู้สักอย่างน่ะ ชุดเกราะทะเลทรายนะ แต่ผมไม่ครับแล้วกันนะอันนี้ สิ่งที่เราต้องการก็คือนี่ชุด นี่ crimson hammer crimson shirt อะไรสักอย่างผมอะไรสักอย่างท่านผู้ชมนะ มาครับเลย ความสามารถของเกาะนี้คือถ้าเรา มันให้เราอยู่นิ่งๆหรือยังไงครับผู้ชมนะ มันก็จะเพิ่มเลือดคนเดียวนะ ก็คือเพิ่มอัตราเลือด พูดติดๆขัดๆนะ ดูพลังป้องกันเลย23เหมือนเดิมแต่ ข้อดีของชุดเกราะนี้ก็คือถ้าเราอยู่นิ่งๆนะ เดี๋ยวผมจะทำ damage ตกจากที่สูงให้ดูนะ นี่ผู้ชม ถ้าเราอยู่นิ่งๆนะมันก็จะรีแบบเร็วมากดีดิยังไงนะเริ่มละเริ่มเอฟเฟกต์นะผู้ชม นี่เอฟเฟกต์ คือเนี่ยดูอัตราการรีนะผู้ชมมันจะรีเร็วมากดู เนี่ยข้อดีของชุดเนี้ย โอเค แค่นี้ก็รู้หรือยังล่ะความสามารถของชุดเนี้ย โอเค ถุงเปิดเปิดให้หมดเลย โอเคเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะสำหรับเกม Terraria 1.4 JOURNEY'S END Mobile นะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะผู้ชมนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคลิปหน้านี่น่าจะไปสำรวจ jungle นะ jungle กับทะเลทรายผู้ชมนะคือทะเลทรายผมยังไม่สำรวจ 100% นะ โอเค see you again next time goodbye.
There's nowhere to go.